สวัสดีครับพบกับผม Sc. ณภัทรนะครับ Mitsubishi RMA สาขาลุมพินีครับ วันนี้อยู่กับเจ้ารถ Single Cab ครับ Mitsubishi Triton นะครับ เป็นสี่คูณสี่เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ วันนี้นะครับจะพาไปชมนะครับ รถที่เป็นรถเดิมๆนะครับ ว่าในส่วนของตัวรถนะครับ มีอะไรให้กันมาบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคาตัวรถนะครับ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้ยังไม่รวมค่าสีนะครับผม
ในส่วนสีเทานะครับหรือสีเมทัลลิกนะครับเพิ่ม เจ็ดพัน บาทนะครับ
คันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เรามีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ
แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด
ก่อนจะพาไปชมรอบคันของตัวรถนะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันของตัวรถกันครับ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mitsubishi Triton ตัว Single Cab นะครับ เป็นตัวหัวเดี่ยวช่วงยาวยกสูงนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา สี่คูณสี่ นะครับ เป็นเกียร์ หก สปีดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวรถนะครับที่เราจัดแคมเปญและโปรโมชั่นนะครับของตัว รถรุ่นนี้อยู่นะครับ เป็นรถ สี่คูณสี่ นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สาม หก เก้า ห้า ห้า สี่ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้โดยตรงนะครับ วันนี้นะครับเรามารีวิวนะครับที่สต็อกของ Mitsubishi RMA นะครับ ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะครับ ดูบรรยากาศนะครับแหม ไปดูบรรยากาศก่อนนะครับ อ่า ในตัวรถนะครับของตัว Single Cab นะครับ เป็นตัว สี่คูณสี่ นะครับ ด้านหน้าตัวรถนะครับ ไฟหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับ เป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้เลยนะครับ เป็น multi-reflector นั่นเองนะครับ กระจังหน้าใหญ่ ๆ นะครับ รับลมได้ดีนะครับ ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์นะครับ อ่าด้านล่างนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ในส่วนของตัวด้านล่างสุดนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวแผงกันกระแทกมาด้วยนะครับ แล้วก็มี ตัวห่วงลากจูงนะครับ มาหนึ่งตำแหน่งนะครับ ด้านล่าง ไปดูนะครับ ลุยลุยนะครับ ลุยป่าลุยสวนนะครับ เข้าป่าเข้าสวนนะครับ เหมาะมากนะครับ มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาครับ ในรุ่น Single Cab นะครับ เป็นตัว สี่คูณสี่ นั่นเองนะครับ ล้อเป็นล้อกระทะนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ในส่วนของตัว ล้อกระทะเป็นล้อกระทะ สิบหก นิ้ว นะครับ สีที่ยางที่ให้มานะครับ สองศูนย์ห้า อาร์ สิบหก นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เน้นในส่วนของการวิ่งถนน on road นะครับ ก็ลุยได้นะครับ ในส่วนของตัวออฟโรดแบบธรรมชาตินะครับ หรือไม่ได้ออฟโรดหนักๆนะครับ ก็สามารถลุยไปได้นะครับ เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางได้ด้วยนะครับ ซื้อกับเรานะครับ อัปเดตนะครับ เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางให้ด้วยได้เลยนะครับ อ่าดูด้านกว้างนะครับ ประมาณนี้เลยไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ด้าน แก้มด้านข้างนะครับ กระจกนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ กระจกจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ มือจับเป็นสีดำด้าน แล้วก็ในส่วนของตัว ประตูนะครับ ก็ในส่วนของตัว กันกระแทกมาเรียบร้อยนะครับ เป็นคิ้วกันกระแทกนะครับของมามาดูในส่วนของด้านท้ายรถเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับของตัว Single Cab นะครับดวงใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เป็นแบบ multi reflector นะครับ ตัวล็อกนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เพิ่มความแน่นหนานะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะหลุดนะครับอ่ะกระบะเรายาวๆกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย นะครับ ในรุ่น Single Cab สี่คูณสี่ นะครับ โฟร์ บาย โฟร์ นั่นเองนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นนะครับนี่ อ่ามาดูภายในตัวรถครับ อ่าภายในตัวรถนะครับอ่ะที่เห็นเลยนะครับ สิ่งที่ให้นะครับ Single Cab นะครับ หัวเดี่ยวนะครับ ก็ได้เป็นกุญแจรีโมทสองดอกแบบนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับเป็นอนาล็อกนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับ แล้วก็หน้าจอกลางนะครับ ก็เป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับรองรับรองรับ Android Auto Apple Play ด้วยนะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ ระบบการทำงานนะครับ อ่าก็เป็นตัวขับสี่นั่นเองนะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ ก็หมุนแบบนี้นะครับ มีในส่วนของตัว diff lock มาด้วยนะครับ ช่องชาร์จนะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็น Type C นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี A นั่นเองนะครับโอเค แล้วก็เบาะนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนัง พี ยู เจาะรูนะครับ ระบายความร้อนได้ดีนะครับ จากการพาชมรอบคันนะครับของตัวรถ Single Cab หัวเดี่ยวนะครับ เป็น Mitsubishi Triton นะครับ เป็นตัว โฟร์ บาย โฟร์ นั่นเองนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่มีความสนใจนะครับในรถออฟโรดนะครับของตัว Mitsubishi นะครับมีมาให้เลือกทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับ เราจัดแคมเปญโปรโมชั่นนะครับในส่วนของเกียร์ธรรมดานะครับออกรถอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับใช้เงินออกรถอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับยังไงก็ทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับว่าผ่อนอยู่ rate ประมาณไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สาม หก เก้าห้าห้าสี่ นะครับ ก็ฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งก็แจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะผมพาไปชมนะครับ หรือไปรีวิวรถรุ่นไหนของ Mitsubishi อีกนะครับ ฝากติดตามผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม Sc. ณพัฒน์นะครับ Mitsubishi RMA นะครับ สาขาลุมพินี ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันครับผม สวัสดีครับ